นี่ครับเขามาทำบุญถวายสังฆทานให้ ให้คุณแม่นะครับ หลวงพ่อวัดแหลม หลวงพ่อโตสัมปกงครับ สาธุสาธุ
มาทำให้แม่นะ ดีแล้วครบรอบไหมหรือว่า
ครบเมื่อวาน
เอาก็เมื่อวานนี้ดีแล้ว ทำให้แก เราไม่มีแม่ก็ไม่มีเรา แล้วทำให้วัน
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ เอ่อเราเข้ามาอยู่ที่วัดราชประคองนะครับวัดราชประคองธรรมนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะ พาไปไหว้พระกันนะครับ นี่ นี่ครับ อันนี้เป็นพระราหูนะครับนี่ นี่ครับ เราก็ดูเป็นจุดๆเลยนะครับ ครับพระราหู อืม มีบูชาพระราหูด้วย ครับ นี่ อันนี้ด้านหน้าเป็นหลวงปู่พระพรหมโลกครับ ครับ ปู่พรหมโลก ครับอันนั้นก็จะเป็นท้าวเวสนะครับ ครับ ท้าวเวสสุวรรณ ครับวัดราชประคองธรรมครับ สาธุสาธุ เดี๋ยวเราลองเดิน ไปดูจุดอื่นกันอันนี้ก็จะเป็นจุดที่ซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะครับทำบุญนะครับ นี่ เราก็จะ เดิน ไปดูจุดไหว้พระต่างๆนะครับ นะครับ นี่ วัดราษฎร์ประคองธรรมนะครับ ตำบลเสาธงหินบางใหญ่นนทบุรีนะครับ นะ เดี๋ยวเราลองเดินดูรอบๆนี้ก่อน นี่นี่เรามาด้านหลังท้าวเวสนะครับ สวยงามมาก อืม แต่ดูบริเวณรอบๆก่อน เดี๋ยวค่อยเข้าไปไหว้พระกัน นี่สาธุอันนี้ องค์พระราหูนะครับ ด้านหลัง ด้านนู้นก็จะเป็น เป็นคอฟฟี่ครับ คอฟฟี่ วัดลาดคอฟฟี่ <laughs> กาแฟกาแฟวัด ครับ นี่ นี่เดี๋ยวเราเดินดู เก็บบรรยากาศรวมๆนี่ครับ อืม นะครับ เดี๋ยวเราลองไปเดินดู ดูบัวก่อน <laughs> นี่ครับบริเวณรอบๆนี่ก็จะมี ที่พัก นั่งพักศาลา นี่โอ้นี่ครับมีวัวมีควายครับนี่ครับ เธอทำบุญ นี่ดูน้องๆ กำลังกินหญ้ากันอยู่เนี่ย นี่ อืม นี่ครับ อืม มีกลิ่นด้วย นี่ครับมุมนี้สวยมากเลยครับนี่ นี่ครับ นี่ครับจะมีเป็น เหมือนพระธาตุพนมนะครับ เอ่อ องค์พระปฐม นะครับสามเจดีย์ อีกเจดีย์หนึ่งแอดมินไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวบอกผิดพลาดไป เรื่องข้อมูลความรู้นี่ <laughs> ทาง ความรู้เรียนเรียนนี่ต้องขอโทษขออภัยด้วย <laughs> ครับเราเดินดูรอบเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระครับ ไปไหว้พระนอนกัน นี่ครับ นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระนอนกันครับ โอ้วัด ครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดู เอ่อองค์พระนอนกันนะครับ นี่ครับ นี่อันนี้จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ครับสวยงามมากครับ นะครับ นี่ครับ รอบๆองค์พระนะครับ รอบๆพระนอนก็จะมี นี่ครับพระมีบาท นะครับ หลักบาทนะครับ รอบๆองค์พระนะครับ นะ เออ อันนี้จะเป็น ครูหมอชีวโกมารภัจจ์ครับนี่ครับ
เอาหัวจะหลดนะ
อืม
เอามาหรือยัง พอแล้วพอแล้ว
อันนี้เราจะมาอยู่ตรงด้านพระบาทครับทางด้านนี้ ครับ เดี๋ยวเราก็จะดูนี่ครับจุดนี้ก็จะมี องค์เจ้าแม่กวนอิมครับ นะครับมีเทพต่างๆนะครับ นี่ สวยงามมากครับ นี่ครับ พระแม่กวนอิมพระมหาโพธิสัตว์นะครับ นี่ เทพต่างๆครับนี่ครับ มีเทพกวนอูเฮ่งเจีย นะครับ นี่ องค์พระแม่กวนอิมนะครับสาธุสาธุ นี่ครับก็จะมีปางต่างๆนะครับ มีเทพเจ้าร้อยแปดเซียน ทำบุญกันนะครับ นี่ ตัวเราเอี้ย พระศรีอริยเมตไตร นี่พระอรหันต์จี้กง นะ ครับ นี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราเดิน ดูทางด้านรอบนอก อีกนิดนึง นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น ทำบุญมีเทพทันใจมีเจ้าแม่กระซิบนะครับ นี่ครับจะมีตู้ทำบุญต่างๆนะ พระปางต่างๆครับ สวยงาม สวยงามมากครับ นี่พระแม่ธรณี นะครับจะมีพระ ศิวลีพระอุปคุต นะครับ นี่อันนี้พระปางป่าเลไลครับนะครับ สวยงามมากครับ นะ
พอแล้วมั้ง ยืนไม่ได้ยืนเลย
ครับ
เรื่องของแม่
นี่ครับเราก็มาถึงจุดตรงอยู่ที่พระเศียร นะครับ อืม นี่ครับเดี๋ยวเราก็เดินมาดูจุดอื่นกันก่อนครับมีก็จุด ทำบุญหลายๆจุดเยอะแยะนะครับ นี่ นี่พระประจำวันเกิด นะครับพระประจำวันเกิด นี่ สวยงามมากครับ อันนี้ก็จะเป็นจุด ทำบุญ เออ อ๋อ เดี๋ยวนะครับพญา พญายมราชพญามัจจุราชครับสาธุสาธุ
เอาแล้วที่แล้วทำอะไร ตัวหงายท้องไม่ใช่เลย อะไรอุ้ยอะไรอยู่ปัจจัยอะไร เขาโดนตาย
นี่ครับจะมาทำบุญถวายสังฆทาน บรรดาหลานๆลูกหลานนะครับ
แป๊บนึงนะ หากระเป๋าอีกแล้ว
ทำบุญให้คุณแม่
ฝากกระเป๋าอยู่ อ่ะล็อกฝาก
ภาพกับ
มันมันชอบอ่ะ
เข้ากันไตนะทุกคน
ถือไปไว้ในรถก็ได้ รถไปสองเลยแล้วมันงงต้องก้มมือแล้วไม่งง เขาสั่งมาเนี่ย
เขียนชื่อมาด้วยนะ
ใส่กระดาษ
กระดาษ กระดาษ เดินก้มลง แล้วตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน
<laughs>
สาธุ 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 นี่ก่อน ตาปะทะโตตาอุปัตตวายธรรมิโนอุปัชชิตวาวิรุชันติเตสีวัตโมสุโขอันยิทังวัตยังกาโลมัทธวินาติโตปติปโตอเปตวิญญาโนวิลาพังวัตมังคลังก็กรวดน้ำใส่ กรวดไอ้กรวดใส่นี่อันนึงแล้วที่เหลือก็กรวดปกติได้ กรวดจะที่เผากระดาษหนึ่งแล้วที่เหลือก็กรวดปกติ โยมตั้งใจกรวดน้ำที่ส่วนบุญส่วนกุศลนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิตังปฏิตัง ปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตราโยสุขีโย ภวัตวาธนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง
นี่ถวายสังฆทานเรียบร้อยแล้วก็มาไหว้พระกันครับ จะไปไหว้พระ จะไปไหว้พระนะครับถวายสังฆทานกันแล้ว นี่ครับเขามาทำบุญถวายสังฆทานให้
ใช่เลย
ให้คุณแม่นะครับ นี่ตอนนี้เราก็มาดู จุดอื่นกันต่อนะครับนี่หลวงพ่อโตนี่เสร็จแล้วนะครับ สวยงามมาก นะครับ นี่หลวงพ่อโตครับ หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ นะครับ นี่ครับด้านข้างๆกันมี องค์พระ หลายรูปพระบรมฉายาลักษณ์ นี่ครับ วัดราษฎร์ประคองธรรมนะครับ บางใหญ่นนทบุรีครับ นี่ครับ วันนี้เราก็จะ เอ่อ ให้ดูพอประมาณนะครับ ฮะ นี่ สวยงามมากครับหลวงพ่อสมปรารถนา หลวงพ่อรับโชคครับ นะครับดูบรรยากาศ รอบๆนะครับ วัดราษฎร์ประคองธรรมนะครับตำบลเสาธงหินอำเภอบางใหญ่ นนทบุรีครับ
อันนั้นไม่ให้ช่างช่างไม่ให้
นี่ ทางด้านนี้ก็จะมี พระรูปต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราพาชมนิดนึง ครับ นี่ครับ ก็ดูเป็น รวมๆนะครับ แอดมินอาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อ นะครับให้ดูรวมๆนะครับ ความงดงาม นะฮะ อืม มีพระพิฆเนศองค์ใหญ่ครับสาธุสาธุ นี่ครับ นี่ พระบรมฉายาลักษณ์ ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ พระเจ้าตากครับ สาธุสาธุ สาธุสาธุ ครับเดี๋ยวเราเดินต่อครับแล้วก็ทำบุญกันครับ เดี๋ยวเราเข้าเป็นอุโบสถไปไหว้หลวงพ่อซัมปะกงครับ นะครับ ไหว้หลวงพ่อซัมปะกงกัน นี่ครับด้านหน้าพระอุโบสถ นะครับ ไปกันครับ หลวงพ่อสัมปกงน้อยครับหลวงพ่อสัมปกง นี่ครับ สาธุสาธุ อันนี้เป็นหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ นะครับ หลวงพ่อบ้านแหลม ครับเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้หลวงพ่อ ด้านในกันครับ ครับหลวงพ่อโตสัมภกงสาธุสาธุ ครับสาธุสาธุ หลวงพ่อโตครับ หลวงพ่อโตสัมปกงครับ สาธุสาธุ ครับเดี๋ยวเราออกไปด้านนอกกันครับ ออกไปด้านนอกกันครับ ครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น อุโบสถอีกหลังหนึ่งนะครับ แต่ยัง ยังไม่เสร็จนะครับ สวยงามมาก ครับ โอเคครับ
จะไปถ่ายหลวงพ่อเขาให้พรเจ้าอาวาสเร็ว
อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวเรา
ๆ
ไปต่อครับ
วานโกธนวานโกสิริวานโกสวานโกนาโกสุวานโกเตอาจาริโกวา อุปนานาอุตสานาธิโชคดีมีชัยคิดสิ่งสิ่งใดอย่างนะ มาทำให้แม่นะ ดีแล้วครบรอบไหมหรือว่า
ครบเมื่อวาน
เอาก็เมื่อวานนี้นะดีแล้ว ทำให้แก เราไม่มีแม่ก็ไม่มีเรา จะทำให้วันนี้เราก็ได้เหมือนกัน เป็นวันแม่แห่งชาติ เราก็ต้องนึกถึงแม่ เป็นผู้ให้เลือดให้เนื้อให้เราไม่มีท่าน เราก็มีวันนี้ ท่านจะให้ทรัพย์สินเราหรือไม่ให้ ไม่เป็นไรแต่ให้ชีวิตสำคัญ และเราต้องมาต่อยอดเอง รู้จักหารู้จักรู้จักหาสำคัญ ถ้าเราไม่รู้จักเก็บเราก็ ไม่ถึงกับว่าเรา
ครับหลังจากที่เรา เรารับพรเสร็จแล้ว เราก็จะเริ่ม เคลื่อนย้าย
แต่ว่า แม่หันความจริงแต่ว่าให้อาการเจ็บตังค์ ค่ายาค่านมให้นมให้แพ้ให้วัวให้หมู ที่ยังไถ่ชีวิต
ครับก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้เรามาทำบุญนะครับ นะครับ เราจะขอปิดคลิป ไว้ประมาณนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ครับ สวัสดีครับ